การถ่ายภาพ Portrait มักจะมีสิ่งที่เราคาดหวังกับภาพและมิติของภาพ ก็น่าจะเป็นการที่ได้ภาพนางแบบที่สวย มองเห็นโบเก้และการละลายฉากหลังที่เบลอ ฉากหลังก็จะมีความนุ่มนวลและก็ส่งผลให้ภาพถ่ายของเรานั้นมีความสวยงาม อีกทั้งในภาพรวมทั้งหมดของเรานั้นก็จะเสริมกันและกันเพื่อให้นางแบบนั้นดูดีที่สุด ผมคิดว่าหลายคนก็อยากจะได้ภาพแบบนี้ครับ แน่นอนว่าเลนส์กล้องก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเหมือนกันครับสำหรับการถ่ายภาพ Portrait ยกตัวอย่างเช่นเลนส์ที่ให้รูรับแสงกว้างๆอย่าง f1.8 f1.4 และส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเลนส์ fix ที่มีระยะ 50 มิลลิเมตรขึ้นไป พวกนี้เนี่ยก็จะให้มิติของฉากหลังที่ดีมากๆครับ โบเก้มีความเด่น ฉากหลังสวย นางแบบก็ดูสวย เราก็จะเห็นคนที่ใช้เลนส์ fix บ่อยๆ ในการถ่ายภาพ Portrait ครับ แต่ถ้าคนที่เคยใช้เลนส์ fix มาสักระยะหนึ่งในการถ่ายภาพ Portrait เราจะเห็นว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้เลนส์ช่วงซูมอยู่นะครับ มักจะเป็นช่วงซูมยาวๆ ในการถ่ายภาพ Portrait ด้วยเหมือนกันนะครับ เลนส์ลักษณะนี้จะมีกระบอกที่ใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลย และถ้าเราเคยไปค้นหาข้อมูลมาเนี่ยเลนส์กลุ่มนี้ส่วนมากรูรับแสงก็ไม่ได้กว้างเหมือนเลนส์ fix นะครับ บ้างก็มี f4 บางทีก็มี f2.8 แต่ว่าทำไมเขายังใช้ในการถ่ายภาพ Portrait อยู่ เนื้อหาในตอนนี้ก็จะมาอธิบายให้คนที่เป็นมือใหม่ในการถ่ายภาพ Portrait ได้เข้าใจมากขึ้นครับว่าเลนส์ที่มีขนาดใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นยังไง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงประมาณสัก 70-200 มิลลิเมตรนะครับที่นิยมกัน และใช้ในการถ่ายภาพทั้งภาพ Portrait และการทำงานถ่ายภาพในหลาย ๆ สถานการณ์ครับ ซึ่งถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะครับอาจจะทำให้คุณชอบเลนส์ในช่วงระยะ 70-200 สำหรับการถ่ายภาพ Portrait ขึ้นมาก็ได้นะครับ ข้อดีอย่างแรกของเลนส์ระยะ 70-200 ในการถ่ายภาพ Portrait เลยก็คือ จะเป็นเรื่องของมิติที่ใช้ในการถ่ายเจาะแบบ และการละลายฉากหลังเนี่ยเขาจะทำได้สวยมากๆครับ โดยเฉพาะเรื่องของความสะใจของฉากหลังที่เบลอเยอะๆเนี่ยเลนส์ 70-200 ก็จะมีพลังที่สร้างฉากหลังสวยๆได้เหมือนกันครับทำไมถึงทำแบบนั้นได้นะครับ ถ้าเรากลับไปดูพื้นฐานของการถ่ายภาพนะครับ การละลายฉากหลังเนี่ยจะทำได้ 2 อย่างด้วยกัน ก็คือการใช้รูรับแสงที่กว้างนะครับ ยิ่งรูรับแสงกว้างมากๆ อย่าง f1.8 f1.4 ฉากหลังก็จะยิ่งละลายเยอะขึ้นครับ เพราะงั้นเลนส์ fix ที่รูรับแสงกว้างถึงได้รับความนิยมในการถ่ายภาพ Portrait นั่นเองครับ กับอีกปัจจัยที่ทำให้ฉากหลังละลายได้เยอะขึ้นก็คือระยะทางยาวโฟกัสของเลนส์ครับ สังเกตได้ว่าเลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายภาพ Portrait จะมีระยะ 50 มิลลิเมตร 85 มิลลิเมตร ไปจนถึง 105 135 มิลลิเมตรเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งทางยาวโฟกัสเยอะหรือว่ายาวเยอะๆเนี่ยมิติฉากหลังนะครับจะถูกดึงเข้ามาใกล้แบบมากขึ้น และฉากหลังก็จะละลายเพิ่มได้มากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นเลนส์ 70-200 f2.8 ที่มักจะใช้กันแม้รูรับแสงอาจจะไม่สุดเท่าเลนส์ fix นะครับ แต่เรื่องของระยะที่สร้างมิติเบลอๆและโบเก้ของฉากหลังเนี่ยเลนส์ในช่วง 70-200 มีทางยาวโฟกัสที่ให้ใช้เยอะ การละลายฉากหลังก็เลยทำได้ดีมากสุดๆด้วยครับ ข้อดีอย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของความสะดวกในการถ่ายภาพและการจัดองค์ประกอบครับ เลนส์ fix นั้นที่เรารู้จักกันดีคือจะเป็นระยะคงที่ แม้ว่าจะมีจุดเด่นที่เป็นรูรับแสงกว้างมากๆ เบลอฉากหลังได้เยอะ แต่สิ่งที่เรียกว่าความสะดวกในการจัดองค์ประกอบ และการจับจังหวะในหลายสถานการณ์เนี่ยเลนส์ซูมมักจะตอบสนองได้ดีกว่าครับ เนื่องจากการถ่ายภาพของเราก็จะใช้เรื่องของอารมณ์และความรู้สึกในการวางภาพเป็นส่วนใหญ่ครับ ตอนที่เราถ่ายรูปนะครับ บ่อยครั้งความรู้สึกและจังหวะเราเนี่ยมาแล้ว มีมุมภาพที่ขึ้นมาในหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้องจัดมุมกล้องอีกหน่อย เพื่อให้ได้ความรู้สึกนั้น การที่เราต้องมาเดินเข้าเดินออกหรือหามุมด้วยเลนส์ fix เนี่ย บ่อยครั้งนะครับ สังเกตได้เลยว่าเราจะเสียจังหวะตรงนั้นไปครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นหรือว่า feeling ในภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหัวเราได้นานมากขนาดนั้นครับ โดยเฉพาะการถ่ายภาพกลางแจ้งของบ้านเราในอากาศมันร้อนมาก เลนส์ fix ก็อาจจะตอบสนองในเรื่องของความคิดและการจับจังหวะได้ไม่ดีนักครับ แต่ถ้าเป็นเลนส์ซูมเนี่ยจะคนละเรื่องเลยครับ บางครั้งแค่เรารู้สึกบางอย่างในการจัดภาพนะครับ แค่คิดว่าเข้าใกล้กว่านี้ได้ไหม หรือว่าถอยออกมาเยอะกว่านี้ดีหรือเปล่า เราสามารถที่จะหมุนช่วงซูมเพื่อจัดภาพได้เลยครับ และการถ่ายภาพโดยไม่เสียจังหวะท่า pose เนี่ย เลนส์ช่วงซูมจะทำได้ดีกว่า เพราะเราไม่ต้องเคลื่อนที่หรือว่าขยับตัวมากครับ แค่หมุนซูมที่กระบอกเลนส์เท่านั้นเอง ทำให้การถ่ายภาพของเราได้จังหวะที่ดีในการเก็บภาพครับ อีกทั้งในการวางองค์ประกอบนั้นเนี่ยในจุดยืนตำแหน่งเดียวกัน เลนส์ซูมจะให้โอกาสของการจัดองค์ประกอบภาพของเราที่ดีมากกว่าครับ เพราะมิติภาพเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามช่วงซูมด้วย และเวลาจัดสัดส่วนภาพบ่อยครั้งเราก็มองหาการวางมุมหรือกะมุมได้ด้วยการแค่ซูมเข้าซูมออกเท่านั้นเองครับ เลนส์ 70-200 เนี่ยก็เลยได้เรื่องความสะดวกที่มากกว่าเลนส์ fix เยอะเลยครับ จุดเด่นที่ 3 เลยก็คือเรื่องมิติที่หลากหลายกว่าครับ เพราะว่าเลนส์ 70-200 เป็นเลนส์ซูม ซึ่งมิติฉากหลังนั้นจะแตกต่างกันไปตามช่วงซูมที่เราใช้ครับ ยิ่งเราใช้ช่วงซูมที่ต่างไปอย่างเช่นจาก 70 มิลลิเมตรที่ 2.8 นะครับ เปลี่ยนไปเป็น 100 มิลลิเมตรที่ 2.8 ฉากหลังก็จะมีความต่างกันมากเลย ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพออกมา ฉากหลังจะไม่ดูจำเจมากครับ ถ้าใครถ่ายภาพโดยใช้เลนส์ fix บ่อยๆ ก็จะรู้เลยว่าฉากหลังแบบนี้ มิติแบบนี้ โบเก้แบบนี้ เลนส์จะใช้ประมาณเท่าไหร่ ช่วงไหน และฉากหลังก็จะคล้ายๆกันเยอะครับ อันนี้เป็นเรื่องความชอบนะครับ บางคนก็ชอบ บางคนก็อาจจะอยากได้ความหลากหลายบ้าง นั่นก็เลยทำให้คนที่ใช้เลนส์ fix เนี่ยอาจจะใช้เลนส์ fix แบบ 2 ระยะ อาจจะมี 50 ตัวหนึ่ง 85 ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เพื่อสร้างความแตกต่างของมิติที่มากขึ้น แต่กับเลนส์ในช่วง 70-200 ที่ผมใช้ มักจะทำให้ผมไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้ครับ เพราะว่าฉากหลังมันทำได้ดีอยู่แล้ว และมิติมันก็ให้ความหลากหลายด้วย ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพนั้นเนี่ยเราแค่โฟกัสกับการวางภาพ อารมณ์ของแบบ และกดถ่ายภาพอย่างต่อเนื่องไปก็พอครับ เพื่อจับจังหวะที่เหมาะสมที่สุดของตัวแบบ ต้องขอบอกก่อนนะครับ แบบที่ผมถ่ายส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถ่ายน้องๆและคนที่รู้จักใกล้ตัวนะครับซึ่งจะเป็นคนที่ไม่ใช่นางแบบเลยดังนั้นเรื่องการจับจังหวะของแบบจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับผมมากเพราะเขาไม่ใช่นางแบบอาชีพบางครั้งถ้าโพสเนี่ยจะมาแค่จังหวะสั้นๆเท่านั้นครับดังนั้นมิติที่หลากหลายกับจังหวะที่เก็บได้เร็วของเลนส์ซูมจะช่วยสนับสนุนการถ่ายภาพลักษณะนี้ได้ดีเลยครับจุดเด่นที่4คือการถ่ายภาพ candid ครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพจังหวะมุมธรรมชาติของแบบที่เราถ่ายจากระยะไกลได้โดยที่แบบเนี่ยแสดงความเป็นตัวเองได้มากที่สุดเลนส์นี้จะทำได้ดีครับเพราะว่าช่วงซูมของเลนส์มีระยะที่ไกลนั่นเองคนที่ถ่ายภาพงานอีเวนต์หรือการถ่ายภาพงานที่เราต้องการบรรยากาศธรรมชาติของแบบเลนส์นี้จะทำได้ดีที่สุดสำหรับผมครับเนื่องจากว่าช่วงซูมไกลทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปใกล้พื้นที่บริเวณนั้นส่งผลให้บรรยากาศตรงนั้นเนี่ยไม่ถูกทำลายไปครับเราอาจจะเคยสังเกตนะครับว่าเวลาที่เรายกกล้องเนี่ยบางครั้งเนี่ยก่อนที่เรายกบรรยากาศจะเป็นอีกแบบนะครับแต่พอเรายกกล้องขึ้นเนี่ยบรรยากาศรอบๆก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบเลยเพราะกล้องบางครั้งทำให้คนถูกถ่ายรู้สึกว่ามีอะไรมาจับจ้องเราบริเวณนั้นครับทำให้ท่าทีในการแสดงออกของผู้คนที่อยู่รอบๆนั้นเปลี่ยนไปครับดังนั้นเลนส์ 70-200 ก็จะเป็นเลนส์ที่สามารถถ่ายภาพความเป็นธรรมชาติของแบบได้มากขึ้นสำหรับการถ่ายสไตล์ candid หรือว่ามุมธรรมชาติของแบบครับจุดเด่นที่5คือเลนส์นี้เหมาะกับการถ่ายภาพคนที่ไม่ใช่นางแบบครับหรือนางแบบที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกันเนี่ยเลนส์ตัวนี้จะช่วย support เราได้ดีขึ้นครับเพราะว่าเราสามารถถ่ายภาพจากระยะที่ไกลขึ้นได้ครับความกดดันจะน้อยกว่าการถ่ายในระยะที่แบบเราไปยืนใกล้ๆแบบนั่นเองครับบางครั้งการถ่ายภาพในระยะที่ใกล้ประมาณหนึ่งเนี่ยจะทำให้แบบกดดันครับถ้าเกิดใครเคยถ่ายภาพคนรู้จักหรือคนรักที่เขาไม่ได้เป็นนางแบบเลยเนี่ยเราจะรู้ว่าบางคนมีแอบกดดันแอบเขินๆตอนที่กล้องจ่อใกล้ๆนะครับอันนี้มีบ่อยมากครับเผลอๆนะครับคนที่เป็นช่างภาพเนี่ยพอโดนกล้องจ่อบ้างเนี่ยก็กดดันเหมือนกันนะครับแต่พอเราใช้เลนส์นี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถถ่ายไกลๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับทำให้คนถูกถ่ายรู้สึกกดดันน้อยลงอีกหน่อยครับอันนี้ก็พอช่วยได้เยอะครับแต่บางครั้งนะครับถ้าเลนส์นี้เกิดเราเอาไปถ่ายระยะใกล้ๆเขาหน่อยนะครับอย่าง 70 มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะให้ผลตรงกันข้ามนะครับเพราะว่ากระบอกเลนส์ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วมันดูจริงจังมากๆจุดเด่นในเรื่องนี้ก็ควรพิจารณาระยะยืนที่แบบของเรารู้สึกโอเคด้วยครับและนี่ก็เป็นข้อดีของเลนส์ 70-200 สำหรับการถ่ายภาพ Portrait ที่ผมเจอมานะครับคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับแล้วก็ขอฝากด้วยกับเลนส์ Sigma 70-200 f2.8 นะครับสำหรับรุ่นปัจจุบันที่เป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยจะมีชื่อว่า sigma 70-200 f2.8 DGDN OS Sport นะครับมีขนาดที่เล็กลงกว่ารุ่นเดิมที่ผมใช้ในคอนเทนต์นี้แล้วก็โฟกัสได้เร็วขึ้นมากครับถ้าเกิดใครสนใจสามารถสอบถามไปได้ที่ Sigma Photo Thailand ครับสำหรับคอนเทนต์ในตอนนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับและเจอกันใหม่กับคอนเทนต์ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ